เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงแล้วหรือยัง แต่ยังก็เริ่มเถอะนะอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา ถ้าเราเข้าใจในชีวิตของเรารู้จักแก้ไขรู้จักปรับปรุง ก็จะส่งผลถึงอนาคตที่ดี เราทำปัจจุบันให้ดีขณะนี้เวลานี้ เราขาดตกบกพร่องอะไรเรามีความเกียจคร้านเราก็พยายามละความเกียจคร้าน เราความขยันหมั่นเพียรไม่เพียงพอเราก็พยายามเพิ่มความขยันหมั่นเพียร แล้วก็หมั่นอบรมใจของเราว่าใจของเรามีทิฏฐิมานะความคิดเห็นอย่างไร ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง แนวทางนั้นมีมาตั้งนานพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ แล้วก็เอามาเปิดเผยให้สัตว์โลกก็คือพวกเรานี่แหละเรามนุษย์นี่แหละให้ปฏิบัติตาม การเจริญสติเป็นอย่างนี้การสร้างตบะสร้างบารมีเป็นอย่างนี้ การรอบรู้ในดวงใจการรอบรู้ในอารมณ์การรอบรู้ในกองสังขาร การละสังขารในขันธ์ห้าของตัวเราหรือว่าแยกรูปแยกนาม วิญญาณในกายของเราเป็นลักษณะอย่างไรทำไมวิญญาณถึงเกิด เราต้องเข้าถึงความหมายนั้นๆให้ให้ถึงความหมายไม่ใช่ว่าไปนึกไปคิดไปอ่านไปฟัง เราต้องพยายามเข้าให้ถึงความหมายแล้วก็ปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ค่อยเป็นค่อยไปอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียร ที่ต่อเนื่อง ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ตราบใดที่เรายังเดินปัญญาหรือว่ายังแยกรูปแยกนามไม่ได้ยังละกิเลสไม่ได้เราก็ต้องพยายามเพิ่มความเพียร สร้างบารมีในความเสียสละความอดทนอดกลั้นในการให้อภัยในความรับผิดชอบระดับของสมมุติเรามีภาระ หน้าที่อย่างไรเราก็พยายามขยันหมั่นเพียรเปลี่ยนจากภาระเป็นความรับผิดชอบ จากความรับผิดชอบก็เพิ่มความขยันหมั่นเพียรลึกลงไปอีก ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขาร รอบรู้ในโลกรอบรู้ในสมมุติ รอบรู้ในวิมุตติ แต่การรอบรู้ในกองสังขารนี้สำคัญ รอบรู้เฉยๆถ้าแยกไม่ได้ใจมันก็ยังเกิดยังหลงอยู่ ถ้าแยกได้เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ใจก็จะแยกออกจากความคิดใจก็จะพลิกเขาเรียกว่าหงาย หงายจากของที่คว่ำ เราก็ว่างสติที่เราสร้างขึ้นมาก็ตามดู ตามเห็นความเกิดความดับของกองสังขารบางทีก็เป็นเรื่องอดีตบางทีก็เป็นเรื่องอนาคตบางทีก็เป็นกลางกลางบางทีก็เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง ตามดูตั้งแต่ต้นเหตุเราก็จะเข้าใจคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาของพระพุทธองค์ พอเราตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกเรื่อง รู้ความจริงว่าไม่มีสาระประโยชน์แก่นสารอะไร แล้วเราก็ค่อยละนี่เขาเรียกว่าละสังขาร เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามทำความเข้าใจเราละกองสังขารในขันธ์ห้าซึ่งเป็นส่วนนามธรรม ส่วนรูปธรรมคือร่างกายของเราก็ยังอยู่ ยังไม่ถึงเวลาถ้าถึงเวลาเขาถึงจะแตกจะดับ ถ้าไม่ถึงเวลาอยากจะไปอย่างไรก็ไม่ได้ไป ถ้าถึงเวลาแล้วถ้าเขาจะแตกจะดับเอาอะไรมาฉุดมารั้งเอาไว้ก็ไม่อยู่อันนี้เขาเรียกว่าละ ในกองสังขารในขันธ์ห้าของตัวเราละของความหมายของพระพุทธเจ้าก็ละอยู่ตรงนี้แล้วก็วางอยู่ตรงนี้ แล้วใจก็ว่างรับรู้ถ้าใจจะเกิดกิเลสเราก็มาละกิเลสมาดับความเกิดที่ใจอีก ใจไม่เกิดแล้วก็วางใจให้เป็นอิสระอีก พูดง่ายอยู่นะ แต่ต้องมีความเพียรที่ยิ่งยวดเป็นบุคคลที่มีความเพียร เป็นเลิศถึงจะเข้าใจ แต่พวกเราก็ต้องพยายามได้บ้างไม่ได้บ้างการเจริญสติเป็นอย่างนี้ กายวิเวกเป็นนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ความขยันหมั่นเพียรของเรามีอยู่ระดับนี้ เราก็ต้องเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ เพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็พยายามทำให้ดี ทำหน้าที่ของเราให้ดีรู้จักแก้ไขตัวเราให้ดี ไม่เอารัดเอาเปรียบตัวเองไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นสักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ถ้าถึงเวลาถ้าไม่ถึงเวลาเรายากอย่างไรก็เข้าไม่ถึง เพราะว่าอะไรเหมือนกับเราปลูกต้นไม้สักต้น เราจะให้ไปเร่งออกดอกออกผลวันเดียวก็ไม่ได้เราต้องอาศัยความเพียรในการดูแลในการรดน้ำในการให้ปุ๋ย เขาก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆจากวันเป็นสองวันสามวันเป็นเดือนเป็นปีถ้าถึงเวลาประจวบเหมาะเขาบริบูรณ์เต็มที่เขาก็ออกดอกออกผลให้เรา เราไม่อยากจะได้ดอกเราก็ได้ดอกเราไม่อยากจะได้ผลก็ได้ผลเพราะว่าการกระทำการดูแลของเรามีอยู่ ส่วนการปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน เรารู้จักการเจริญสติรู้จักการสังเกตรู้จักวิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล ตามทำความเข้าใจที่นี่เราจะละได้หรือละไม่ได้ก็ค่อยว่ากันแต่เวลานี้กำลังสติมีน้อย มีตั้งแต่ปัญญาของสมมุติของโลกียะอาจจะถูกอยู่ในระดับของสมมุติเท่านั้นเอง สติในทางธรรมเราต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างให้ต่อเนื่อง เราก็รู้จักเอาไปใช้รู้จักแก้ไขปรับปรุงใจของตัวเรา ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำอย่าไปทิ้งบุญอย่าไปทิ้งความขยันหมั่นเพียร พยายามขยันหมั่นเพียรทั้งโลกทั้งธรรม อยู่ที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข ถึงเวลาก็เราก็คงจะได้เดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ถ้าไม่ถึงจริงๆก็จะไปต่อเอาภพหน้าแต่เวลานี้เรารู้จักการเจริญสติให้ชัดเจนกันเสียก่อนอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ให้ชัดเจนอย่าไปบังคับลมหายใจ หายใจยาวๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆพยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน กายของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้นใจของเราก็จะสงบ ตั้งมั่นขึ้นความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่ปลายจมูกของเราก็จะชัดเจน ทำใจให้ว่างสมองให้โปร่งอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักพักนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อกันนะ